ประโยคหรือข้อความนี้มีว่าอย่างไร มีว่า จุดจุดจุดทำหน้าที่ดูดน้ำและอาหาร จุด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  ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืช จุดจุดจุดแรกตอบเลยว่าอะไรคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้ยแสดงว่าแม่นและรากนั้นทำหน้าที่ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาทั้งน้ำและอาหารแท็กต่อไป จุดจุดจุดทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารคือ ลำต้นเก่งมากปรบมือให้ตัวเองนะคะ ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชสุดท้ายประโยคสุดท้ายโดยผ่านระบบจุดจุดจุด ของรากและลำต้น ผ่านระบบที่ชื่อว่าท่อลำเลียง และท่อลำเลียงยังแบ่งเป็น2ประเภทลำเลียงน้ำกับลำเลียง อาหารนั่นเองเก่งมากแสดงว่าเข้าใจขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะเอาละ มีด้านหลังนะมีเสียงเหมือนใครก็ไม่รู้อะพูดอยู่นักเรียนว่าได้ยินไหมคะ ได้ยินนะเดี๋ยวพี่ดองจะจัดการอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะเรียนทฤษฎีขอมาที่พี่ดองนิดนึง อ่ะวันนี้พี่ดองมาในตอนที่มีชื่อว่า ทำไม กินผักกาดหอมแล้วจึงง่วงนอนนะคะ ใครรู้จักผักกาดหอมบ้าง เคยทานไหมผักกาดหอม แล้วทานแล้วง่วงนอนไหม เอ๊ะไม่ง่วงจริงหรือไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวพี่ดองเล่าให้ฟัง มาแล้วเฮ้ยนี่เด็กๆวันนี้จะต้องรีบนอนเร็วๆนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นไปโรงเรียนกันแต่เช้านอนซะนะเอาละฝันดีนะครับเด็กๆทุกคนราตรีสวัสดิ์ฮ่าฮ่าท่านพ่อมดราตรีสวัสดิ์เช่นเดียวกันกวินก็พูดว่าผมก็ราตรีสวัสดิ์เช่นเดียวกันฮะท่านพ่อมดเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆเนอะฝันดีทุกคนว่าแล้วก็ไงคะไปนอนห้องใครห้องมันแต่พ่อมดเกิดอะไรขึ้นไปดูหน้าตาของพ่อมดกันโอ้แม่เจ้า โอ้เมื่อวานนี้ฉันไปดูสมเด็จพระนเรศวรทำยุทธหัตถีมายังตื่นเต้นไม่หายโอ้โหนี่นอนมา1 ชั่วโมงก็แล้วไม่หลับเสียทีตาเป็นไงคะยังเปิดกว้างอยู่โอ้ยแล้วฉันจะหลับเมื่อไหร่กันเนี่ย2 ชั่วโมงก็แล้วตาก็ยังค้างอยู่ลูกแกะตัวที่หนึ่งกระโดดข้ามรั้วไปลูกแกะตัวที่สองกระโดดข้ามรั้วมาลูกแกะตัวที่180กระโดดข้ามรั้วไปลูกแกะตัวที่181กระโดดข้ามรั้วมาเฮ้ยเราจะนับลูกแกะถึงกี่ตัววันนี้2 ชั่วโมงก็แล้วยังไม่หลับอยู่ดีและแล้วท่านพ่อมดทำยังไงไม่ไหวแล้วอายัก เป็นไงคะนอนไม่หลับเหวมีผีดช่วยด้วยว่าเฮ้ยนอนไม่หลับว่าแล้วก็เป็นไงคะตะโกนร้องลั่นบ้านเลยไม่หลับ เอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันทีโอ้ยทำไมฉันถึงนอนไม่หลับทำไมฉันไม่หลับเสียทีอยากจะนอนแย่แล้วอยากจะนอนหลับแต่ตาดันทำไมคะไม่หลับใจก็คิดถึงลูกแกะก็ยังไม่หลับเพราะตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปดูหนังใช่ไหมคะไปดูหนังมาตื่นเต้นและแล้วเจ้าดองออกมาทำไมฮู้ ท่านพ่อมดฮะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยหนวกหูจังเลย <coughs> เกิดอะไรขึ้นฮะโอ้ใช่ด้วยอ่ะนี่มันดึกมากแล้วนะฮะบอลก็ไม่ได้ดูแล้วทำไมถึงหนวกหูอย่างนี้ใช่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 ตกใจหมดเลยนึกว่าเชียร์ฟุตบอลกัน เป็นไงคะช่วงนี้บอลโลกกำลังมาแรงโอ้ยดองฟุตบอลอะไรก็บ้านเราอ่ะไม่ได้ซื้อกล่องรับสัญญาณแบบ HD มาเลยดูฟุตบอลไม่ได้ไงนี่ฉันยากจะนอนแย่แล้วเนี่ยแต่นอนไม่หลับจริงๆนับแกะก็แล้วก็ยังไม่หลับทำยังไงดีอะดองโหยท่านพ่อบอสฮะดองรู้ฮะเดี๋ยวดองจะบอกให้เรื่องง่ายๆแค่นี้ท่านพ่อมดทำไมไม่รู้เนี่ยและแล้วดองขอร้องเพลงนี้จัดเต็มให้ไปเลยว่าช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเรื่องง่ายนิดเดียวแค่กินผักกาดหอมก็จะทำให้นอนหลับสบายแล้วฮะโอ้แม่เจ้าผักกาดหอมเหรอดอง ถ้ากินแล้วจะนอนหลับจริงๆเหรอดองโอ้ยท่านพ่อบอสหาไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยดองจะบอกให้ในผักกาดหอมนะฮะมันมีสารแลคทูคาเรียมเป็นส่วนประกอบสำคัญสารนี้ทำให้เกิดอาการง่วงแล้วก็ง่วงแล้วก็ง่วงมากินเข้าไปมากๆจะทำให้หลับสบายนอนหลับสบายบือสะดือโบเลยล่ะฮะโอ้ จริงเหรอดองไม่ได้หลับธรรมดาแล้วเนี่ยหลับสบายบื้อสะดือโบโอเค อย่างนั้นจัดไปเลยว่าแล้วสองคนนี้ก็ไปดูนะโอ้โหดูดิเราอุตส่าห์แนะนำแต่ทำกับเราได้อะกวิน ใช่เนาะพี่ดองอิจฉาฝุดๆเบยอะทำอะไรไปดูพร้อมๆกันมอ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 ม่อมกันดีกว่านี่ฉันกินผักกาดหอมมันต้องกินคู่กับเนื้อย่างโอ้โห อร่อยเนื้อย่างหมูย่างมาแล้วจ้ากินกับผักกาดหอมอร่อยดีแท้สองคนนี้เป็นไงโอ้โห นี่เอาจริงเหรอเนี่ยไม่คิดจะชวนบ้างเลยถึงแม้ผมนอนหลับอยู่ทุกคืนผมก็อยากกินเหมือนกันนะฮะเพราะมันมีสารแลคทูคาเรียมเป็นสำคัญจบแล้วปรบมือให้ด้วยครับ เขาบอกว่าดร.ดันแคนแพทย์ในยุคกลางของอังกฤษได้ตั้งชื่อส่วนประกอบหลักของของเหลวที่มีรสขมซึ่งอยู่ในใบและก้านของผักกาดหอมว่าแลคทูคาเรียมนะคะซึ่งมีคุณสมบัติทำให้ง่วงนอนการกินผักกาดหอมมากๆจะช่วยทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีนั่นเองอันนี้เป็นความรู้นำไปใช้กันผักกาดหอมเคยทานหลับไหมคะ หลับแต่ถ้าทานกับอะไรนะเมื่อกี้เนื้อย่างหมูย่างน่าจะกินหมูมากกว่า <laughs> ถึงได้ทำให้เป็นไงคะหลับนะคะผักกาดหอมเป็นส่วนของใบซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าใบนั้นทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูที่สไลด์กันก่อนนะคะหน้าที่ของใบนะคะคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกัน ใบของพืชจะมีลักษณะเป็นแผ่นสีเขียวมีความหนาบางใหญ่เล็กแตกต่างกันออกไปนะคะตามชนิดของพืชนะคะบนใบจะมีเส้นใบ แตกแขนงทั่วกันเคยสังเกตไหมคะใบของพืชจะมีเส้นใยแตกแขนงก่อนอื่นเราไปดูส่วนประกอบของใบก่อนใบก็มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะคะ 1. ก้านใบ 2. แผ่นใบ และ 3. เส้นใบนะคะอยู่ตรงไหนวันนี้นำของจริงมาให้ดูด้วยนี่ครับนะคะอันนี้เป็นใบพืช ดูในภาพอาจไม่ชัดเดี๋ยวขอมาที่ของจริงนะคะใบพืชมีก้านใบส่วนประกอบแรกก้านใบนี่เห็นไหมคะก้านใบนี่ก้านของใบก้านของใบอันนี้เราเรียกก้านใบ1มีก้านใบ2มี แผ่นใบแผ่นใบก็คือนี่แผ่นใบอันนี้เป็นด้านหน้านะคะแล้วก็มีด้านหลังนะคะ ส่วนที่2แล้วนะก้านใบแผ่นใบส่วนที่3เส้นใบเส้นใบอยู่ไหน นี่คะเป็นเส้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 นดูได้ทั้งด้านหน้าและด้าน หลังนะคะเดี๋ยวลองดูอีกใบอีกชนิดหนึ่งอ่ะส่งมาให้หน่อยนะคะ อันนี้ มีไหม ก้านใบก้านใบก็อยู่ตรงกลางนี่ก้านใบใช่ไหมคะก้านใบ ก้านใบและอะไรอีกคะ แผ่นใบแผ่นใบก็คือตัวใบนี่แหละแต่ใบนี้ด้านหลังมีจุดๆด้วย อันนี้เป็นใบเฟิร์นใบเฟิร์นพันธุ์ใบเฟิร์นชื่อว่าใบเฟิร์นพันธุ์แก๊สระเบิดนะคะเพราะว่ามันมีจุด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 อยู่ข้างหลังคนก็นิยามว่าแก๊สระเบิดแต่ความจริงแล้วจุดจุดจุดที่เกิดนี้มันเป็นส่วนของใบซึ่งทำหน้าที่ในการ มันเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์คือสปอร์สปอร์ไปขึ้นตรงที่ใบเวลาลมพัดมาสปอร์นี้แตกตัวลมพัดปลิวก็จะไปตกอีกที่หนึ่งทำให้งอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ได้นะคะอันนี้เป็นใบเฟิร์นแก๊สระเบิด นะคะโอ้โหเป็นไงคะชื่อน่ากลัวมากนะคะมีแผ่นใบแล้วก็มีอะไรคะมีเส้นใบ นะคะมีเส้นใบ เดี๋ยวส่งให้ดูกันไปนะคะส่งดูต่อกันไปนะคะต่อกันไป อันนี้ก็อีกใบหนึ่ง โอ้ใหญ่มากอันนี้เขาเรียกว่าข้าหลวง หลังลาย มันลายตรงไหนอันนี้ด้านหน้า มีก้านใบ ก้านใบ เส้นใบ แล้วแผ่นใบใช่ไหมคะด้านหลังนี่หลังลายอยู่ตรงนี้ลายลายลายและลายไม่ใช่ท้องลายหรือแผนที่ประเทศไทย หลังลายเพราะว่ามีส่วนของสปอร์ที่ลายลายคือสปอร์ในการสืบพันธุ์เห็นไหมคะอันนี้เป็นแผ่นใบ